สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่กับช่อง NKR Spoil หนังกันเหมือนเดิมเลยค่ะ และในคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Death of a Unicorn เป็นเรื่องราวของสองพ่อลูก เอลเลียตและลิดลี่ ที่กำลังเดินทางไปพักผ่อนที่คฤหาสน์ของมหาเศรษฐีโอเดล ซึ่งในระหว่างทาง พวกเขาได้ขับรถชนยูนิคอร์นตัวหนึ่งตาย ครอบครัวโอเดลก็เห็นประโยชน์จากทางการแพทย์ จากซากของยูนิคอร์นและพยายามใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติในการรักษาของมันทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวาย และนำไปสู่การแก้แค้นจากยูนิคอร์นอีกตัวที่ตามมา แล้วเรื่องราวในหนังจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมสปอยพร้อมกันได้เลยจ้า เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่อง NKR Spoil หนัง ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ หนังเปิดมาที่เอลเลียตกำลังพาลูกสาวเดินทางไปที่ไหนสักที่ ตัวเขาก็คุยโทรศัพท์เรื่องงานอยู่ตลอดเวลา เธอที่ไม่รู้จะทำอะไรเลยเปิดเพลงฟัง และพอขับรถเข้าไปลึกเรื่อยๆ สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดหาย เอลเลียตเลยหันมาคุยกับลูกสาว แต่ตัวเขาก็เอาแต่สั่งน้ำมูก เพราะว่าเป็นคนแพ้อากาศ ด้านเอลเลียตก็ขอบคุณลิลลี่ที่ยอมเดินทางไปคฤหาสน์ของโอเดล เพราะครอบครัวของโอเดลอยากให้เขากับเธอเนี่ยได้ใช้เวลาด้วยกัน เพื่อที่ทุกอย่างจะดีขึ้น ลิลลี่ก็พูดเหน็บขึ้นมาว่าถ้างั้นเธอเนี่ยจะทำตัวให้น่าสงสาร เพราะเธอเพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ไป เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับพวกนั้นก็แล้วกัน และเขาจะช่วยแก้ตัว พวกนั้นเขาก็เป็นคนดีอยู่ เพราะใช้เงินไปกับโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติ ลิลลี่เลยสวนขึ้นมาว่านั่นเป็นแค่การฟอกเงินต่างหาก เอลเลียตก็ขี้เกียจเถียงเลยบอกช่างเถอะ เพราะเขาก็แค่ทำงานกับพวกนั้นเพื่อให้เราได้อยู่สบาย ต่อมาเอลเลียตก็ขับรถเข้ามาในเขตพื้นที่อนุรักษ์ของโอเดล แล้วมือถือของเขาก็เริ่มมีสัญญาณ เขาก็มาคุยงานต่อ คุยไปได้สักพักสัญญาณก็ขาดไปอีก เขาเลยโมโหแล้วก็เผลอเหยียบคันเร่ง แล้วในจังหวะที่เขาจามพอแพ้อากาศจู่ๆก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่าง นั่นเลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยตกใจมาก เมื่อทั้งคู่ตั้งสติได้ก็รีบลงไปดู แล้วก็ต้องตกใจที่เลือดของสัตว์ตัวนี้ไม่ได้เป็นสีแดง มันมีลักษณะคล้ายม้า แต่มีเขางอกออกมากลางหน้าผาก เอลเลียตเลยเครียดหนักเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ จึงกลัวว่าจะถูกจับติดคุกหัวโต ส่วนลิลลี่เมื่อเธอเห็นเขาของมันเปล่งแสง เธอเลยเผลอเอื้อมมือไปจับ แล้วก็เห็นนิมิตว่าเธออยู่ในห้วงอวกาศ และได้เจอกับอะไรบางอย่าง และมันก็ทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาไหล แต่แล้วจู่ๆเธอก็หลุดจากมิติ เพราะเอลเลียตเนี่ยจัดการกับมันกะจะเอาให้ตาย เธอเลยตกใจมาก จากนั้นภาพก็ตัดมาที่คฤหาสน์ของโอเดล เอลเลียตกับลิลลี่ก็เดินทางมาถึงพอดี โดยสองพ่อลูกก็เก็บเอาซากของสัตว์ตัวนั้นติดรถมาด้วย ซึ่งพอเดินตามแม่บ้านเข้าไป สักพักไฮโซหนุ่มเขามีชื่อว่าเชฟเพิร์ดเป็นลูกชายของโอเดลกับมาดามเบลินดาภรรยาของโอเดลก็เข้ามาทักทายทั้งคู่ แล้วพาไปพบกับโอเดล เอลเลียตเลยขอโทษโอเดลที่มาสาย โอเดลเลยถามการเดินทางนั้นมีปัญหาเหรอ นั่นเลยทำให้ลิลลี่เนี่ยหน้าเสีย แต่พอตั้งสติได้เธอก็แก้ตัวว่าเธอแค่เหนื่อย มาดามเมลินดาเลยบอกให้เธอเนี่ยไปพักก่อน ตอนแรกเธอก็ปฏิเสธ แต่พอถูกทักจนจำได้ว่าหน้าของเธอเนี่ยเลอะคราบเลือดของสัตว์ตัวนั้น ก็เลยยอมไปล้างหน้าล้างตา เมื่อลิลลี่ไปล้างหน้า เธอก็พบว่าผิวหน้าเธอตรงที่โดนเลือดนั้นดีขึ้น เธอที่ยังไม่แน่ใจ เลยลองนำเลือดที่ติดอยู่กับผ้าขนหนูมาเช็ดกับใบหน้าอีกข้างตรงที่เป็นสิวแล้วก็ต้องประหลาดใจที่มันได้ผลเพราะสิวของเธอนั้นหายไปเกลี้ยงเลยส่วนเอลเลียตขณะที่กำลังจะให้โอเดลเซ็นสัญญาเพื่อให้เขาคอยประสานงานและช่วยดูแลธุรกิจของครอบครัวต่อจู่ๆเขาก็พบว่าสายตาของเขากลับมาเป็นปกติเขาเลยไม่จำเป็นต้องใส่แว่นอีกแม้ว่าเขาจะงุนงงแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจและในขณะที่ครอบครัวของโอเดลก็จะเซ็นสัญญากับเขาแน่เพียงแต่อยากทำความรู้จักกับลิลลี่ก่อนเพราะพวกเขามองว่าการที่รู้จักใครสักคนอย่างแท้จริงจะต้องรู้จักกับครอบครัวของคนคนนั้นด้วยจังหวะที่ลิลลี่รู้สึกไม่ค่อยดีเพราะเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเชื่อมจิตกับเจ้าสัตว์ตัวนั้นได้จู่ๆเขาของมันก็เปล่งแสงเธอที่รับรู้ได้เลยไปเรียกเอลเลียตออกมาคุยกันแบบส่วนตัวเนื่องจากเธอคิดว่าเจ้าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เอลเลียตที่กลัวว่าครอบครัวของโอเดลจะไม่เซ็นสัญญาเพราะลิลลี่ทำตัวแปลกๆเลยบอกให้เธอเนี่ยใจเย็นๆเขาจัดการกับสัตว์ตัวนั้นกับมือมันไม่รอดแน่แต่ยังพูดไม่ทันจะขาดคำเอลเลียตก็ไปบอกโอเดลว่าลิลลี่เนี่ยไม่สบายเลยจะขอตัวกลับก่อนนั่นเลยทำให้โอเดลไม่พอใจเพราะคิดว่าเขาแค่ต้องการหลีกเลี่ยงไม่ให้รู้จักกับครอบครัวทั้งที่ตนอุตส่าห์ช่วยสนับสนุนเพื่อให้เขาได้ทำงานต่อเขาก็เครียดแล้วยิ่งลิลลี่ดูกระวนกระวายใจหนักแถมรถยังโยกแรงขึ้นจนทั้งระบบไฟและระบบแตรสรวนจังหวะนั้นชอบอดี้การ์ดของบ้านก็เรียกเชฟเพิร์ดให้มาดูรถแล้วเชฟเพิร์ดก็สงสัยว่ามีอะไรอยู่ในรถแต่เอลเลียตเนี่ยก็ปฏิเสธบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นชอก็ฟ้องว่าพวกเขาต้องขับรถชนกับอะไรบางอย่างมาแน่ๆเพราะที่หน้ารถมันยุบโอเดลกับครอบครัวก็ไม่พอใจเอลเลียตพยายามใช้รีโมทหยุดรถแต่มันก็ไม่ได้ผลจู่ๆไอ้เจ้าสัตว์นั้นเนี่ยมันก็เตะกระจกรถแล้วก็แทงเขาออกมาโชคดีที่สักพักมันก็หยุดเอลเลียตเลยจะอธิบายว่าเมื่อกี้มันคืออะไรแต่ว่าเจ้าสัตว์ตัวนั้นก็พังกระจกออกมากรีดร้องทุกคนเลยตกใจส่วนชอก็คว้าปืนขึ้นมายิงมันจากนั้นทุกคนก็มามุงดูเจ้าสัตว์ตัวนั้นและพยายามหาคำตอบว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ลิลลี่เลยพูดออกมาว่ามันคือยูนิคอร์นนั่นเลยทำให้ทุกคนเนี่ยพูดอะไรไม่ออกในขณะที่โอเดลพอรู้ว่าเอลเลียตเจอมันได้ยังไงแล้วเลือดของมันน่าจะทำอะไรได้เพราะลิลลี่เนี่ยสิวหายส่วนเอลเลียตก็สายตากลับมาเป็นปกติและก็หายจากภูมิแพ้ด้วยโอเดลที่ได้ยินแบบนั้นเลยสั่งให้เรียกทีมวิจัยของตัวเองมาเพื่อที่จะนำมันไปศึกษาแล้วอ้างว่าเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติและปกป้องเอลเลียตจากอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจตกดึกเมื่อเอลเลียตบอกลิลลี่เขาเห็นเธอชักตอนที่จับเขาของยูนิคอร์นเธอก็ปฏิเสธเธอไม่ได้มีประสบการณ์ที่เลวร้ายสักหน่อยแต่ก็กำลังเห็นอะไรบางอย่างอยู่ต่างหากอีกอย่างเธอก็รู้สึกเชื่อมต่อกับมันเลยมั่นใจว่ากำลังมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นจึงไม่อยากอยู่ที่นี่อีกตอนแรกเอลเลียตก็ทำทีเป็นเข้าใจแต่สักพักก็เริ่มพูดเหมือนว่าเธอหลอนลิลลี่เลยไม่อยากจะคุยกับพ่อของเธออีกจังหวะที่ลิลลี่คิดถึงแม่ก็เลยเปิดภาพถ่ายเก่าๆขึ้นมาดูเมื่อสังเกตดูดีๆมันมีภาพของยูนิคอร์นอยู่ด้วยเธอก็ไปค้นหาตำนานเกี่ยวกับมันส่วนเอลเลียตก็ลงมาดูเจ้ายูนิคอร์นเชฟเพิร์ดที่นั่งแช่น้ำอยู่แถวๆนั้นก็เรียกเขามาคุยเนื่องจากรู้สึกว่าเขาทำงานได้ดีก็จริงแต่ความสัมพันธ์พ่อลูกดูไม่ค่อยดีนักจึงอยากรู้ว่าเขาดีลอะไรกับลิลลี่ไว้เธอถึงยอมมาช่วยเพื่อให้เขาได้เซ็นสัญญาแต่ยังไม่ทันจะคุยจบจู่ๆก็มีเสียงคำรามดังออกมาจากป่าเชฟเพิร์ดเลยรีบขึ้นมาจากสระแล้วหนีกลับเข้าบ้านไป ส่วนลิลลี่เธอพบว่ามีเรื่องราวจากผ้าม่านในยุคกลางได้เล่าเอาไว้ พวกลอร์ดได้ส่งพวกแสวงหายูนิคอร์นแต่ก็ถูกสังหารจนหมด มีเพียงหญิงสาวที่มีจิตใจบริสุทธิ์ที่จะทำให้มันสงบลงได้ ซึ่งพอถูกมันสังหารแล้วนำกลับไปยังปราสาทมันก็ฟื้นคืนชีพ แล้วถูกจองจำไว้ที่นั่น เพียงแต่ในภาพสุดท้ายมันไม่สมบูรณ์ เนื่องจากได้รับความเสียหายในระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศส จึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ได้เพียงแต่คาดเดาเท่านั้น และก็ฟื้นฟูภาพขึ้นมาใหม่ ภาพได้แสดงให้เห็นว่ามันกลายเป็นสัตว์ร้ายที่มีความอาฆาตอย่างรุนแรง เธอที่รู้สึกหวาดกลัวเลยไม่อยากฟังเรื่องราวพวกนี้อีก ทันใดนั้นเอง นักวิจัยสองคนก็พาเธอลุกออกไปจากเตียง ต่อมาเอลเลียตกับลิลลี่ก็ถูกพาเข้าไปตรวจร่างกายที่ห้องวิจัยชั่วคราวที่โอเดลจัดตั้งขึ้น เพื่อให้นักวิจัยได้ทำการศึกษา ซึ่งพอทั้งคู่ได้รับการตรวจอย่างละเอียด นักวิจัยก็มาแจ้งให้ทุกคนทราบว่านอกจากเลือดของยูนิคอร์นแล้ว สิ่งที่ส่งผลต่อการรักษาที่ดีกว่าก็คือเขาของมัน ด้านโอเดลก็เสนอตัวเองเป็นหนูทดลองให้โลกจดจำเขาในฐานะผู้ที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อมนุษยชาติ เหล่านักวิจัยก็ลงมือทำสารสกัดจากเขายูนิคอร์นแล้วใส่ลงไปในน้ำเกลือให้โอเดล ลิลลี่ที่เห็นว่าเอลเลียตยอมให้เศรษฐีพวกนั้นทำแบบนี้ ทั้งที่เธอเตือนแล้วว่าอาจจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น เลยรู้สึกไม่พอใจพ่อของตัวเองมาก ลิลลี่รู้สึกแย่ก็เลยออกไปเดินเล่นในป่า แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นักวิจัยสาวตรวจพบว่ายังมีรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาจากเขาของยูนิคอร์นแถมสัญญาณยังแรงขึ้นเรื่อยๆ นักวิจัยชายเลยไปจัดการมันอีกรอบ เพื่อความชัวร์ว่ามันจะไม่ฟื้นขึ้นมาด้านลิลลี่เธอก็เดินไปเจอกับต้นไม้ที่มีรอยขีดข่วนบนต้นไม้แถมยังมีเสียงคำรามและเสียงฝีเท้ากำลังวิ่งเข้ามาเธอที่หวาดกลัวเลยรีบวิ่งหนีกลับคฤหาสน์ส่วนเอลเลียตเมื่อเข้าไปคุยกับโอเดลและโอเดลก็รู้สึกอาการดีขึ้นได้กล่าวขอบคุณเอลเลียตที่นำของขวัญชิ้นนี้มาให้ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจะช่วยรักษามะเร็งได้จริงไหมเอลเลียตก็ให้กำลังใจโอเดลและในขณะที่โอเดลก็ให้สัญญาว่าเขาจะเซ็นสัญญาและให้ทำงานกับครอบครัวต่อแน่นอนเบลินดาที่ได้ยินโอเดลสั่งเสียนั่นนี่เลยบอกให้โอเดลพักก่อนและขณะที่ลิลลี่กำลังค้นคว้าเรื่องยูนิคอร์นเชฟเพิร์ดก็เข้ามาให้การสนับสนุนโดยให้พ่อบ้านยกเครื่องพิมพ์มาให้เธอเธอก็ไม่กล้าปฏิเสธเลยต้องยอมรับไว้และในขณะที่เชฟเพิร์ดกำลังจะออกไปยิงธนูเขาก็เห็นพ่อของเขากลับมาแข็งแรงทุกคนที่เห็นเหมือนกันเลยพากันประหลาดใจมากโอเดลก็เลยแสยะยิ้มออกมาต่อมานักวิจัยก็ช่วยกันตรวจร่างกายของโอเดลแล้วพบว่ามะเร็งมันหายไปทุกคนก็เลยตื่นเต้นโดยเฉพาะโอเดลที่อยากให้นักวิจัยสกัดเขาของยูนิคอร์นเพิ่มเพื่อที่จะทำกำไรแต่ว่านักวิจัยชายคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะยังไม่รู้เลยว่าจะทำซ้ำได้ไหมโอเดลกับนักวิจัยก็ได้ถกเถียงกันแต่พอถูกขู่ถ้าไม่ยอมทำโอเดลจะหานักวิจัยคนอื่นมาแทนที่เขาสุดท้ายแล้วนักวิจัยชายก็ต้องยินยอมหลังจากที่โอเดลสั่งให้นักวิจัยสกัดเขาของยูนิคอร์นเพิ่มด้านตัวเองกับครอบครัวเนี่ยก็จะคอยหาลูกค้า แล้วให้เอลเลียตเข้ามาเป็นหุ้นส่วนทางด้านลิดลี่ที่รวบรวมข้อมูลเสร็จก็พยายามจะไปเตือนทุกคนแต่ทุกคนก็มัวแต่ยุ่งกับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดเลยไม่ว่างที่จะคุยกับเธอเธอเลยไปหาพ่อแต่พ่อก็ไม่ว่างเช่นกันเพราะมัวแต่จดข้อมูลการค้าขายให้กับครอบครัวโอเดลจังหวะที่โอเดลเบลินดาเชฟเพิร์ดและเอลเลียตกำลังเฉลิมฉลองเพราะแค่ไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาก็กอบโกยเงินกันได้เป็นกอบเป็นกำลิดลี่ก็พูดขัดจังหวะขึ้นมาเราทำแบบนี้ไม่ได้เพราะตำนานมันเป็นเรื่องจริงทุกคนก็เลยงงส่วนเธอก็หันไปถามเอลเลียตว่าพ่อยังจำได้ไหมแม่ที่ถูกวินิจฉัยว่าป่วยหนักได้พาเราไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเอลเลียตที่ถูกลิดลี่คาดคั้นเลยย้อนถามว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เธอกำลังจะพูดหรือเปล่าด้านลิดลี่ก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่าในตำนานพวกมนุษย์ล่ายูนิคอร์นเพราะคิดว่าเขาเป็นของวิเศษสามารถใช้รักษาอาการป่วยได้แต่เราไม่เคยรู้ว่ามันจริงไหมดังนั้นถ้าเรื่องการรักษาเป็นจริงเรื่องหายนะที่จะตามมาก็น่าจะจริงแต่ทุกคนก็ไม่ฟังที่เธอพูดเพราะนั่นเป็นแค่ทฤษฎีของเธอเธอยังคงพยายามบอกทุกคนเธอรู้สึกว่าจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นโอเดลก็หันไปต่อว่าเอลเลียตว่าเขาจะวางใจให้ครอบครัวเซ็นสัญญากับเขาได้ยังไงทั้งที่ลูกสาวของเขาหลอนขนาดนี้เขาก็พยายามพูดแก้ตัวแล้วขอให้ลูกสาวเนี่ยหยุดพูดเธอเลยไม่พอใจเบลินดาที่ไม่อยากให้เรื่องนี้ไปกันใหญ่เลยเดินเข้าไปชื่นชมลิดลี่แล้วก็โน้มน้าวเธอให้เห็นด้วยกับทุกคนลิดลี่ที่ขี้เกียจฟังก็เลยเดินหนีออกมาและขณะที่ลิดลี่หลบไปสงบสติอารมณ์อยู่ในรถด้านโอเดลก็ชวนทุกคนฉลองและกำลังจะขนย้ายยูนิคอร์นหรือสินค้าไปสกัดที่ห้องทดลองที่ได้มาตรฐานส่วนลิดลี่เมื่อเห็นนักวิจัยเคลื่อนย้ายยูนิคอร์นแล้วพ่อบ้านก็เปิดรั้วจู่ๆไฟก็ดับโดยที่นักวิจัยก็พบว่ามีรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาจากเขาของยูนิคอร์นอีกแล้วจังหวะที่โอเดลใช้ให้เอลเลียตไปดูว่าทำไมไฟถึงดับแล้วลิดลี่ก็ได้ยินเสียงคำรามเอลเลียตก็เดินเข้าไปหานักวิจัยยังไม่ทันจะได้ถามไฟก็ติดขึ้นมาแล้วนักวิจัยก็ถูกเล่นงานโดยยูนิคอร์นตัวที่โตกว่าด้านเอลเลียตกำลังจะหนีแต่ก็โดนชนล้มที่ด้านนอกบ้านชอและคนของโอเดลก็กำลังวุ่นกับการจัดการยูนิคอร์นตัวโตยูนิคอร์นตัวนี้น่าจะเป็นแม่ของตัวที่ได้มาลิดลี่เธอทำอะไรไม่ถูกเอลเลียตที่ลุกขึ้นมาได้แล้วเห็นเธอยืนช็อกอยู่เลยตะโกนบอกลูกสาวให้เธอรีบกลับไปซ่อนตัวในรถเมื่อลิดลี่เห็นยูนิคอร์นตัวแม่หายไปเลยพยายามมองหาแต่แล้วจู่ๆมันก็โผล่มาโจมตีโชคดีที่เอลเลียตมาลากลิดลี่ลงไปจากรถได้ทันจังหวะที่ลิดลี่ก้มลงไปมองแล้วเห็นชอพาคนมาจัดการกับตัวแม่มันเลยสู้จนลิดลี่เนี่ยเข้าไปติดใต้ท้องรถเอลเลียตที่ถูกกระแทกจนล้มก็เห็นมันฆ่าคนไปต่อหน้าต่อตาเขาเลยบอกลิดลี่ให้รีบวิ่งหนีเข้าไปหลบที่ห้องแทนด้านเอลเลียตเมื่อเห็นตัวแม่ไล่ตามลิดลี่และเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูห้องเขาก็เลยกังวลแต่ว่ามันก็ไม่ทำร้ายเธอแถมยังจะยอมให้เธอจับเขาแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้แตะชอก็พาคนมาจัดการมันเสียก่อนมันเลยรีบหนีไป หลังจากที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเอลเลียตก็ถามลิลลี่ว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเธอบอกว่าเธอโอเคพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเธอบอกแล้วว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเชฟเพิร์ดก็บ่นว่าเธอเนี่ยพูดกว้างเกินไปในขณะที่เบลินดากับโอเดลก็สงสัยว่าเธอรู้ได้ยังไงเธอเลยบอกว่าเมื่อวานเธอได้แตะเขาของยูนิคอร์นเธอเลยเชื่อมต่อกับมันจนรับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้แล้วก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลที่มันไม่ได้โจมตีเธอด้วยจังหวะที่ลิลลี่เสนอให้ทุกคนเนี่ยเลิกยุ่งกับลูกยูนิคอร์นจะได้ไม่มีใครถูกทำร้ายอีกเบลินดาก็แย้งว่าเราจะปล่อยให้ทุกคนตายฟรีได้ยังไงกันแล้วสิ่งที่ทำอยู่ก็ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเองแต่เพื่อมนุษยชาติเอลเลียตก็เห็นท่าไม่ดีเลยจะขอพาลูกกลับบ้านแต่พอถูกโอเดลขู่ถ้าเขาไม่ช่วยฉันจะไม่ต่อสัญญาแล้วทำงานร่วมกับเขาอีกสุดท้ายเขาก็ยอมอยู่ต่อต่อมาโอเดลก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยเตรียมออกไปล่าตัวแม่เพราะว่ามันได้รับบาดเจ็บจึงไม่น่าจะจัดการยากเอลเลียตก็ไปเกลี้ยกล่อมโอเดลให้เซ็นสัญญากับเขาก่อนแต่ว่าโอเดลก็จะเซ็นให้หลังจากที่กลับมาเอลเลียตเขาก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องออกล่าไปกับโอเดลลิลลี่ก็เป็นห่วงพ่อมากด้านเชฟเพิร์ดไม่ได้ออกไปล่ายูนิคอร์นเพราะเขาหาธนูไม่เจอเชฟเพิร์ดก็ใช้จังหวะนี้เข้าไปปลอบใจนักวิจัยสาวให้มุ่งมั่นทำงานต่อไปแล้วก็แอบขโมยสารสกัดไปหนึ่งหลอดแล้วก็เอามาดูจนเขาเนี่ยทำบางส่วนหกเลยเอานิ้วจิ้มแล้วก็ลองชิมจากนั้นก็สูดเข้าไปซะเลยด้านลิลลี่เมื่อเห็นทางสะดวกตอนแรกก็ตัดสินใจจะหนีเพราะโกรธที่พ่อไม่ฟังเธอเลยแต่พอเห็นกล่องทิชชู่เธอก็เปลี่ยนใจแล้วกลับไปดูภาพอีกครั้งเผื่อว่าจะเจออะไรที่พอจะช่วยได้และแล้วพวกเขาก็ไปเจอตัวแม่ยูนิคอร์นทางด้านลิลลี่ที่เห็นว่ามีรูปยูนิคอร์นฟื้นเธอที่สังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยส่งข้อความไปเตือนเอลเลียตแต่ว่าโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณเธอเลยลงไปที่ชั้นล่างและพอได้ยินเชฟเพิร์ดคุยกับนักวิจัยสาวว่าเขาของยูนิคอร์นเนี่ยอาจทำให้เป็นอมตะได้แถมจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อฟื้นคืนชีพทางเชฟเพิร์ดก็สั่งวิจัยสาวให้ไปตัดเขาออกเธอยิ่งมั่นใจว่าเธอคิดถูกเลยไปขอความช่วยเหลือจากพ่อบ้านให้ติดต่อหาโอเดลและบอกให้รีบหนีออกมาจังหวะที่นักวิจัยสาวกำลังเลื่อยเขาของยูนิคอร์นเขามันก็เปล่งแสงออกมาและก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เขาของตัวแม่ก็เปล่งแสงออกมาเช่นกันส่วนเอลเลียตเมื่อได้รับข้อความเตือนทันใดนั้นสัญญาณก็ถูกตัดและในขณะที่นักวิจัยก็เลื่อยเขาได้สำเร็จลิลลี่ก็มีอาการปวดหัวขึ้นมาทันทีด้านเอลเลียตก็จะวิ่งเข้าไปเตือนโอเดลแต่ก็ไม่ทันเพราะจู่ๆตัวพ่อเนี่ยก็ตามมาอีกตัวแล้วมันก็จัดการกับชอทุกคนเลยพากันตกใจเพราะตอนนี้กลายเป็นฝ่ายที่ถูกตัวพ่อกับตัวแม่ล่าชีวิตจึงวิ่งหนีกันกระเจิงโอเดลกับเอลเลียตวิ่งหนียูนิคอร์นจนกลับมาถึงคฤหาสน์แต่พวกมันก็ตามมาติดๆโอเดลคิดว่าตัวเองอาจจะทำเหมือนที่กับลิลลี่ทำได้พร้อมกับจับเขาของยูนิคอร์นแต่ว่ามันกลับสังหารโอเดลทิ้งทุกคนเลยรีบปิดประตูกันพวกยูนิคอร์นเข้ามาลิลลี่เธอพยายามจะเอาตัวลูกมันไปคืนเพราะมั่นใจว่าถ้าทำแบบนี้แล้วพวกมันจะยอมปล่อยทุกคนเอลเลียตได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากให้ลูกสาวเสี่ยงในขณะที่เบลินดากับเชฟเพิร์ดก็ไม่ยอมเช่นกันเพียงแต่คนละเหตุผลคือไม่อยากให้โอเดลจากไปแบบฟรีๆจังหวะที่ทุกคนก็กำลังถกเถียงกันและเอลเลียตเนี่ยก็โทรหาตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ จู่ๆไฟก็ดับลงลิลลี่ที่กลัวว่ายูนิคอร์นจะมาโจมตีเลยจะนำตัวลูกมันไปคืนแต่เบลินดาก็รั้งไว้เนื่องจากใช้ประตูไฟฟ้าเพราะถ้าจะเปิดตอนนี้แล้วมันจะปิดไม่ได้อีกเลยพ่อบ้านก็ยังบอกอีกว่าวิธีการเปิดก็ยุ่งยากเพราะต้องให้คนเข้าไปหมุนมอเตอร์เราจึงจะเอารถออกแล้วขับหนีไปได้เบลินดาก็เลยโหวตให้พ่อบ้านเนี่ยเป็นคนทำเพราะเขารู้ระบบดีที่สุดส่วนตัวเองกับลูกก็จะเป็นคนไปเอารถแล้วให้นักวิจัยเนี่ยเข็นตัวลูกยูนิคอร์นออกไปให้กับพวกเขาเมื่อทั้งหมดตกลงกันได้แล้วพ่อบ้านก็ออกไปเปิดประตูโดยมีนักวิจัยสาวเข็นตัวลูกยูนิคอร์นออกไปวางไว้ที่หน้าบ้านส่วนที่เหลือก็นำเขากับสิ่งสำคัญอื่นๆไปที่รถแต่ว่าเชฟเพิร์ดดันไม่ได้ออกมาด้วยเบลินดาก็เข้าไปตามแล้ววางอุปกรณ์บรรจุเขาทิ้งไว้พร้อมสั่งให้เอลเลียตเนี่ยรอก่อนด้านเชฟเพิร์ดนำสารสกัดจากเขายูนิคอร์นมาใช้อีกและพอเห็นภาพหญิงสาวในตำนานก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เบลินดาเนี่ยมาเรียกพอดีส่วนนักวิจัยสาวจังหวะจะคืนตัวลูกแล้วพ่อบ้านรีบไปเปิดประตูเมื่อตัวพ่อกับตัวแม่ตรวจสอบลูกแล้วไม่สามารถปลุกชีพลูกได้พวกมันก็โมโหลิลลี่เลยงงว่าทำไมพวกมันจึงไม่ยอมปล่อยทุกคนส่วนพ่อบ้านเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็รีบเปิดประตูในขณะที่นักวิจัยสาวก็ตัดสินใจวิ่งหนีแต่ว่าตัวพ่อกับตัวแม่เนี่ยก็ดันหายไปนักวิจัยสาวที่คิดว่ารอดแล้วเลยเรียกทุกคนให้รีบขับรถออกมาแต่แล้วจู่ๆพวกมันก็กลับมาแถมยังตรงเข้าไปเล่นงานนักวิจัยสาวพ่อบ้านที่เห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งหนีหายไปลิลลี่ก็ถูกเบลินดาต่อว่าว่าแผนของเธอเนี่ยมันไม่ได้ผลเธอก็เลยรู้สึกเสียใจเชฟเพิร์ดเลยบอกว่าเขามีวิธีจะเอาชนะพวกมันโดยการล่อให้มาติดกับแล้วก็ใช้หญิงสาวที่มีจิตใจบริสุทธิ์ซึ่งนั่นก็คือลิลลี่และจริงๆแล้วเธอเองก็รู้ว่ามันมีแค่วิธีนี้แต่เบลินดาเนี่ยก็ไม่เชื่อส่วนลิลลี่ก็รู้สึกผิดมากเอลเลียตเลยเข้าไปปลอบใจลูกสาวจากนั้นก็จะไปขอลาออกกับเบลินดาเพราะไม่ต้องการให้เชฟเพิร์ดใช้ลิลลี่เป็นเหยื่อล่อเบลินดากับเชฟเพิร์ดเลยไม่พอใจแต่เขาก็ไม่แคร์เชฟเพิร์ดก็เลยหยิบมันมาใช้อีกจนตัวเขารู้สึกเชื่อมต่อกับพวกยูนิคอร์นได้เลยมั่นใจว่าวิธีที่บอกไปเนี่ยจะได้ผลแต่พอพูดจบเขาก็ช็อกไปเลยเบลินดาก็ตกใจเพราะว่าจู่ๆเชฟเพิร์ดก็ฟื้นขึ้นมาและพอเห็นเอลเลียตกำลังจะพาลิลลี่หนีเชฟเพิร์ดก็เข้าไปรั้งแต่แล้วเจ้ายูนิคอร์นเนี่ยก็โผล่มาพอดีคนเลยต้องเอาตัวรอดก่อนขณะที่เอลเลียตวิ่งหนีขึ้นไปที่ชั้นบนทางด้านเชฟเพิร์ดกับเบลินดาก็ซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นล่างแต่เขาลืมหยิบหลอดบรรจุสารสกัดเขายูนิคอร์นมาด้วยทั้งคู่เลยต้องหลอกล่อจนในที่สุดก็เก็บมาได้ด้านเชฟเพิร์ดเมื่อได้ยินเบลินดาถามเราระเบิดพวกมันด้วยถังออกซิเจนได้หรือเปล่าเชฟเพิร์ดก็ตอบว่าได้แต่ไม่อยากทำเพราะอยากจะจับพวกมันเนี่ยมาสร้างฟาร์มมากกว่าแล้วก็ใช้ลิลลี่มาสยบพวกมันด้วยเบลินดาที่โมโหว่าลูกของตัวเองเนี่ยจะมาโลภอะไรตอนนี้เลยดึงหลอดสารสกัดออกมาดูแต่ก็ต้องแปลกใจที่ไม่มีเขาอยู่ในนั้นส่วนลิลลี่เธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกยูนิคอร์นเนี่ยจึงมาตามล่าพวกเธอเอลเลียตเลยสารภาพอาจเป็นเพราะว่าพ่อเนี่ยนำเขาของลูกมันมาด้วยเนื่องจากกลัวว่าจะไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปด้วยอีกอย่างเขาก็ให้สัญญากับแม่เธอไว้ว่าเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อดูแลเธออย่างดีเพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันล้มเหลวตลอดเพราะเธอไม่ได้ต้องการสิ่งของแต่ลิลลี่ต้องการแม่และเขาต้องขอโทษที่ให้ไม่ได้เธอที่เพิ่งรู้ว่าพ่อคิดยังไงกับเธอก็เลยเข้าไปสวมกอดพ่อจังหวะที่เบลินดากับเชฟเพิร์ดเห็นยูนิคอร์นหายไป จู่ๆมันก็โผล่ออกมาจู่โจมเบลินดาทำเอาเชฟเพิร์ดเนี่ยตกใจมากเลยรีบหนีขึ้นชั้นบนพอจะหามุมยิงแล้วก็เห็นเบลินดาเนี่ยต้องการจะระเบิดมันและจบความทรมานให้กับตัวเองเชฟเพิร์ดก็เปลี่ยนใจเบลินดาเลยเสียชีวิตอย่างน่าเวทนาด้านเอเลียสเขาหลอกให้ลิลลี่หนีโดยตัวเขาจะอยู่เป็นเหยื่อล่อตัวแม่นับว่าก็โชคดีที่มันหลงกลมันเลยเปลี่ยนมาวิ่งไล่ล่าเขาแต่แล้วลิลลี่ก็หนีไม่รอดเพราะดันถูกเชฟเพิร์ดจับตัวมาเป็นเหยื่อล่อพวกยูนิคอร์นซึ่งก็ได้ผลเพราะพอตัวพ่อเข้ามามันก็ยอมสยบให้กับเธอเชฟเพิร์ดเลยจับมันได้อย่างง่ายดายซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เอลเลียสใช้เขาล่อตัวแม่กลับมาเชฟเพิร์ดก็ไม่รอช้าจับตัวแม่ไว้ด้วยซะเลยเมื่อเอลเลียสได้ยินเชฟเพิร์ดพูดว่าจะให้เขามาเป็นหุ้นส่วนเอลเลียสก็สุดทนกับนิสัยแย่ๆของครอบครัวนี้ก่อนที่จะนำเขาไปแทงเชฟเพิร์ดเชฟเพิร์ดก็เลยใช้ลูกธนูแทงเขากลับแต่พอจะยิงเอลเลียสซ้ำยูนิคอร์นตัวแม่ก็ดิ้นหลุดเลยใช้ขาหลังถีบเชฟเพิร์ดอย่างสุดแรงจนเขาตายไปในที่สุดส่วนลิลลี่ก็เข้าไปดูใจผู้เป็นพ่อเลยถูกเขาถามตอนเธอจับเขายูนิคอร์นว่าลูกเห็นอะไรเธอก็ตอบไปว่าเธอได้ไปที่ห้วงอวกาศและเห็นเหมือนแม่กำลังรอเราอยู่เพราะจริงๆแล้วเราและพวกยูนิคอร์นเนี่ยมาจากที่เดียวกันเอลเลียก็บอกกับลูกสาวว่างั้นพ่อขอไปพบกับแม่ก่อนนะทันทีที่พูดจบเอลเลียก็จากลูกสาวไปลิลลี่รู้สึกเสียใจมากพวกยูนิคอร์นเมื่อเห็นลิลลี่ร้องไห้พวกมันก็ใช้พลังจากเขาทำการชุบชีวิตลูกของมันไปพร้อมๆกับชุบชีวิตเอลเลียสเขาที่ฟื้นขึ้นมาแล้วจับโดนเขาของพวกมันเลยทำให้เขาเห็นเหมือนกับที่ลิลลี่เห็นจังหวะที่ลิลลี่เห็นเอลเลียสฟื้นและพวกยูนิคอร์นก็จากไปและทั้งคู่ก็สวมกอดกันด้วยความดีใจต่อมาพ่อบ้านก็พาตำรวจมาและหลักฐานก็มัดตัวว่านอกจากพวกเขาแล้วก็ไม่มีคนอื่นตำรวจเลยจับกุมพวกเขาพร้อมวิทยุแจ้งสถานีว่าทั้งคู่เนี่ยให้ข้อมูลที่ดูไม่น่าเชื่อถือเลยแต่แล้วจู่ๆพวกยูนิคอร์นก็วิ่งมาประชิดรถตำรวจตำรวจก็เลยตกใจส่วนเอลเลียสกับลิลลี่เมื่อสัมผัสได้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่ก็รีบคาดเข็มขัดแล้วก้มหัวลงกอดกันและทันทีที่สองพ่อลูกยิ้มพวกยูนิคอร์นก็วิ่งมากระแทกกับรถตำรวจจนตกลงไปแล้วหนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะหากเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยของทางช่องเราก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ